โพสทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ไทยรัฐทองแก้วผู้อำนวยการ
จังหวัดลพบุรีเปิดปฏิบัติการ Quick win ตามโครงการ1ตำบล1การปราบปรามผู้ค้ายารายย่อย ประกาศถอนรากถอนโคน ผู้ค้ารายย่อย ในพื้นที่ให้หมดสิ้นไป เมื่อวันที่ 4 กันยายน 2567 เวลา 8:30 น.นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี มอบหมายให้นายปรัชญาเปปตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี สั่งการให้ที่ทำการปกครองจังหวัดลพบุรี กลุ่มงานความมั่นคง นำโดยนายยศวิน บำรุงเวช ป้องกันจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยผู้ช่วยป้องกันจังหวัดลพบุรี สมาชิกอาสาสมัครรักษาดินแดน ร้อยบก.บร.ร่วมกับที่ทำการปกครองอำเภอเมืองลพบุรี สถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรี ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองตำบลเขาพระงาม ร่วมกันเปิดปฏิบัติการ Quick win ตามโครงการ 1 ตำบล 1 การปราบปรามผู้ค้ารายย่อย ในพื้นที่อำเภอเมืองลพบุรี ตามที่ประชาชนได้ร้องเรียนในกรณียาเสพติดระบาดบริเวณตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ในการนี้ได้จับกุมผู้ต้องหา 3 ราย พร้อมของกลางยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามิน ยาบ้าจำนวน 60 เม็ด วัตถุออกฤทธิ์ประเภทที่ 2 เคตามีนจำนวน 21.23 กรัม โดยชุดจับกุมได้แจ้งข้อกล่าวหาว่ามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนไว้ในการครอบครอง โดยฝ่าฝืนต่อกฎหมายมีวัตถุออกฤทธิ์ประเภทที่ 2 เคตามีนไว้ในครอบครอง โดยไม่ได้รับอนุญาตและจำหน่ายวัตถุออกฤทธิ์ประเภทที่ 2 เคตามีนโดยไม่ได้รับอนุญาต จึงนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองลพบุรีดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ทั้งนี้จังหวัดลพบุรีขอเชิญชวนประชาชนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการกำจัดยาเสพติดให้หมดไป เพื่อลดการสูญเสียและสร้างความปลอดภัยให้สังคม โดยสามารถแจ้งเบาะแสยาเสพติดได้เพจ Facebook ที่ทำการปกครองจังหวัดลพบุรี หรือทางโทรศัพท์หมายเลข 036 770219 และ 036 770175 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวน้องไบรท์จากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี ข่าวท้องถิ่นทั่วไปดูได้ทั่วโลกพบข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัดไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน